ตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็สืบเนื่องจากกรณีที่ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้จัดทำโครงการเปลี่ยนป้าย จากสถานีกลางบางซื่อไปเป็นป้าย สถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์นี่นะครับแล้วใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน ไปมากกว่า สามสิบสาม ล้านบาทนะครับเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของสาธารณชนค่อนข้างมากนะครับ ว่าการจัดทำป้ายดังกล่าวมีราคาที่อาจจะแพงเกิน เกินกว่าเหตุหรือเกินสมควรไปหรือไม่ แต่เมื่อไปตรวจสอบรายละเอียดของโครงการดังกล่าวแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างจะยากในการตรวจสอบ เอ่อวิธีการตามระเบียบของกรมบัญชีกลางนะครับที่จะต้องมีรายละเอียดข้อมูล ในการนำเสนอนะครับรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สมาคมพยายามจะตรวจสอบและหาข้อมูลเหล่านี้ค่อนข้างจะยากเหมือนกันแต่เมื่อวันก่อนเห็นทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการ รถไฟแห่งประเทศไทยออกมา ชี้แจงนะข้อสงสัยต่างๆ ก็ยังไม่เป็นที่ พอใจนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ เนื่องจากว่าการกำหนดราคา นะครับตัวอักษร นะครับ ซึ่งร้อยกว่าตัวอักษรนะครับทั้งสองทั้งสองด้านนี่นะครับ ก็ยังแพงอยู่ดี ตกตัวหนึ่งก็ประมาณสักสามแสนกว่าบาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่าปุถุชนโดยทั่วไป สาธารณชนโดยทั่วไปเนี่ย ต่างก็รับรู้รับทราบกันว่าวิธีการทำป้ายประเภทนี้มันไม่ได้มีข้อยุ่งยาก ไม่ใช่เป็นเรื่องเทคนิคไม่ใช่เป็นเรื่องของวิศวกรรมสมัยใหม่หรือนวัตกรรมสมัยใหม่ นะครับที่จะต้องใช้ทุนหรือค่าใช้จ่ายสูงส่งขนาดนั้น และที่สำคัญก็คือการกำหนดราคากลางเนี่ย ก็ยังมีข้อพิรุธค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าในบัญชีครุภัณฑ์มาตรฐาน นะครับของสำนักงบประมาณที่จะทำออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้ เทียบเคียงกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับและที่สำคัญรายงานการประชุมของคณะกรรมการกำหนดราคากลางก็ไม่ปรากฏต่อสาธารณชนนะครับเพราะว่ามันจะต้องแสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบนะครับราคาของการจัดทำเนี่ย ของบริษัทต่างๆที่ทำมาแล้วในประเทศไทยเนี่ย ว่ามีบริษัทไหนบ้างที่ใช้ราคานะครับประมาณนี้ แต่ก็ไม่ปรากฏออกมานะครับอย่างนี้แล้วเนี่ย และที่สำคัญที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากก็คือการใช้วิธีการเจาะจง ซึ่งเป็นวิธีการที่เขาใช้กันเฉพาะเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วน นะครับน้ำท่วมไฟไหม้นะครับเกิดสงครามโน่นเขาจึงใช้วิธีการเจาะจงแบบเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงกฎหมายเขียนอย่างนั้นนะครับ แต่เนี่ยเรื่องของการจัดทำสถานีหรือเปลี่ยนป้ายสถานีเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไร สถานีแห่งนี้เปิดใช้บริการมาแล้วเป็นปีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เปิดให้มีการฉีดวัคซีนโควิด ใช้งานมาแล้วเป็นปี แล้วจะมาบอกว่าเป็นเหตุเร่งด่วนที่ต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาปีหกห้าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ไง และที่สำคัญคนที่มารับจ้างงานเนี่ย ก็เป็นบริษัทที่เคยรับจ้างงานของรฟท.มาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดโครงการ มูลค่ารวมไม่ต่ำกว่า ห้าหกหมื่นล้านบาทนะครับ งั้นนั้นอาจจะเป็นการเอื้อผลประโยชน์ให้กับกันและกันซึ่งอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบการเสนอ งานของรัฐนะฮะหรือพรบฮั้วประมูลได้ นะครับและที่สำคัญก็คือมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็คือพรบการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ และการพัสดุภาครัฐ ปีหกสิบ กำหนดวิธีการขั้นตอนว่าจะต้องมีการเปิดนะครับมีการประมูลโดยทั่วไปก่อนหากไม่มีคนเสนอข้อมูลไม่มีการหน่วยงานใดมา เสนอบริษัทไหนผู้ประกอบการไหนไม่มีการมาเสนอ จึงอาจจะไปใช้วิธีการเจาะจงนั้นได้ แต่เนี่ยจากการแถลงของรฟท.เมื่อวันก่อน ก็ไม่เห็นอธิบายเรื่องนี้ไว้แต่อย่างใดแต่เพียงแต่อ้างว่าทำตามกฎหมายทำตามระเบียบของกรมบัญชีกลางชัดเจนแล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าหากเราปล่อยให้หน่วยงานราชการทำแบบนี้ได้ มันก็จะอ้างวิธีการแบบนี้กันโดยตลอด แล้วในที่สุดเราก็จะได้ราคา วัสดุหรือพัสดุภัณฑ์ที่แพง แล้วแล้วเงินเหล่านี้มันไม่ใช่เงินของผู้ว่ารฟท.ไม่ใช่เงินของรัฐมนตรีคมนาคมไม่ใช่ เงินของรัฐบาลแต่เป็นเงินภาษีของประชาชน งั้นเราจะปล่อยให้นักการเมืองประเภทนี้นะจะปล่อยให้ข้าราชการประเภทนี้ มาใช้จ่ายเงินแผ่นดิน โดย อย่างย่ามใจเนี่ยคงไม่ได้ เรื่องนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของสตงนะครับในการที่จะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ และโดยปกติสตงเขาก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ท้วงติง หรือไม่กำหนดประเด็นให้กับสตงตรวจสอบเนี่ย เรื่องนี้ก็อาจจะผ่านเลยไปนะไม่มีข้อทักท้วง แต่ประเด็นในวันนี้สมาคมทำข้อทักท้วงมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเอกสารหนาประมาณสิบสี่หน้าคำร้องนะครับจึงเชื่อมั่นว่าจะมีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้สตงได้ดำเนินการเรื่องนี้ และหากการดำเนินการเป็นการเอื้อประโยชน์ในรัฐธรรมนูญมาตราสองสองหนึ่งก็ระบุไว้ชัดเจนว่า ให้สตง ส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบโดยตรงนั่นก็คือปปช.
ที่ต้องดำเนินการเอาผิดกับบุคคลที่อาจจะเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการสอบของสตง.ก่อนนะครับ